เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ เติมพลังเสมอ ตอนที่หนึ่ง ข้อพระคำหลัก มาระโก บทที่สิบสี่ข้อที่สามสิบแปด สามสิบแปด ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อจะไม่ถูกการทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง อ่านพระคัมภีร์ หนึ่งพงกษัตริย์ บทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงสี่ หนึ่ง อาหับจึงบอกเยสเบลทุกสิ่งที่เอลียาได้ทำ รวมทั้งเรื่องที่ท่านฆ่าผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นของพระบาอัลด้วยดาบ สอง แล้วเยสเบลก็ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาว่า ถ้าพรุ่งนี้ เวลานี้ เราไม่ได้ทำชีวิตของเจ้าให้เหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นแล้ว ก็ให้พระทั้งหลายทำอย่างนั้นกับเรา และทำให้หนักกว่า สาม เมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเออเชบาเขตยูดาห์แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่น สี่ แต่ตัวท่านเองเดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่ง ท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียว และทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่า พอกันที ข้าแต่พระยาเวห์ บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสีย เพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษ เนื้อหา ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ หลังจากที่เอลียาเรียกไฟลงมาบนภูเขาคาราเมล หลังชัยชนะ แต่ก็พบว่าความมุ่งมั่นหลายอย่างได้พรากจากท่านไป และท่านจำเป็นต้องเติมพลัง ท่านเพิ่งได้รับชัยชนะ และการฟื้นฟูได้เริ่มต้นขึ้น แต่ท่านลงมาจากภูเขาและพบว่าเยสเบลยังคงไม่ยอมสำนึกผิดเช่นเดิม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพระประสงค์ของพระเจ้าหมดสิ้นลงแล้ว เพราะการเจิมหมดลงและไม่ได้รับการเติม ท่านจึงทนเผชิญหน้ากับนางไม่ได้ จึงหนีไป บางครั้งผู้คนทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยการเจิม โดยคิดว่านั่นเป็นทั้งหมด แต่ไม่นานหลังจากเสร็จสิ้น พวกเขากลับพบว่ามีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่ต้องการการเจิมรออยู่ คนหนึ่งสามารถอธิษฐานขอพระเจ้าให้คนตายฟื้นคืนชีพในโบสถ์ได้ และผู้คนจะชื่นชมยินดี แต่เมื่อคนนั้นกลับถึงบ้าน อาจมีปัญหาอื่นรอการแก้ไขด้วยการเจิมอยู่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเติมพลังทางวิญญาณให้เร็วที่สุดทุกครั้งที่ใช้การเจิมไปจึงเป็นสิ่งสำคัญ ศิษยาภิบาลหลายคนจัดรายการ และเมื่อจัดรายการ พวกเขาจะอดอาหารและอธิษฐาน อย่างไรก็ตาม เมื่อรายการจบลง พวกเขาก็เริ่มกินเลี้ยงและไม่ยอมให้พระเจ้าเติมการเจิมให้พวกเขา พอถึงวันอาทิตย์ถัดไป ผู้คนจะพบว่าไม่ใช่คนเดิมที่เคยรับใช้ในวันอาทิตย์ก่อนหน้านั้น เพราะการเจิมหมดลงและไม่ได้รับการเติม การอดอาหารและวิธีอื่นๆ ที่จะเต็มเปี่ยมด้วยการเจิมไม่ได้สิ้นสุดลงเมื่อรายการสิ้นสุดลง แต่มันคือวิถีชีวิต หลังจากช่วงเวลาแห่งกิจกรรมฝ่ายวิญญาณอันหนักหน่วง ซึ่งการเจิมถูกใช้ไปมาก สิ่งสำคัญคือต้องได้รับการเติมเต็มให้เต็มเปี่ยมอย่างน้อยที่สุดเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ท่านที่รัก ท่านทั้งหลาย จงตื่นตัวและอ่อนไหวอยู่เสมอ เพราะท่านมีศัตรูที่ไม่เคยหยุดพักเลย เขาเดินวนเวียนดุจสิงโตคำราม คอยเสาะหาผู้ที่ควรขย่ำ หนึ่งเปโตร บทที่ห้าข้อที่แปด แปด จงควบคุมตัวเอง จงระวังระไวให้ดี ศัตรูของพวกท่านคือมาร ดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ท่านเพิ่งได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่หรือไม่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะละทิ้งความระมัดระวัง แต่ถึงเวลาที่จะกลับไปยังที่ลี้ลับเพื่อเติมพลังและเติมเต็ม ถึงเวลาที่จะปกป้องหัวใจของท่านด้วยความเพียรพยายามอย่างที่สุด เพื่อที่ท่านจะยังแข็งแรงและพร้อมสำหรับวาระต่อไปของพระเจ้า พระคัมภีร์บันทึกหลายกรณีที่พระเยซูเสด็จกลับเพื่อเติมเต็ม ตัวอย่างเช่น หลังจากพันธกิจครั้งใหญ่ในมาระโก บทที่หนึ่งข้อที่สามสิบสี่ สามสิบสี่ พระองค์จึงทรงรักษาคนจำนวนมากที่เป็นโรคต่างๆให้หาย และทรงขับผีออกไปมากมาย และทรงห้ามพวกมันพูด เพราะว่าพวกมันรู้จักพระองค์ ข้อถัดไปกล่าวว่าพระองค์ทรงเสด็จกลับไปสู่สถานที่เงียบสงบเพื่ออธิษฐาน มาระโก บทที่หนึ่งข้อที่สามสิบห้า สามสิบห้า ในเวลาเช้ามืดพระองค์ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบ และทรงอธิษฐานที่นั่น พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบของเรา และเราต้องทำเช่นเดียวกันเพื่อคงความพร้อมในอาณาจักรของพระเจ้า ประเด็นสำคัญ หลังจากชัยชนะทุกครั้ง จงถอยกลับเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อเติมพลัง